ข้อสอบวิทยาศาสตร์ป.5 การเกิดทิศและปรากฏการณ์การขึ้นตกของดวงดาว ข้อ 1 นักเรียนจะสังเกตเห็นดาวเหนือได้ หากมองเห็นกลุ่มดาวในข้อใด ตอบตัวเลือกที่ 2 ดาวจระเข้ เพราะจากดาวสองดวงแรกของดาวจระเข้ เมื่อลากเป็นเส้นตรงลงมาระยะ 5 เท่าครึ่งจะพบดาวเหนือ ข้อที่ 2 ถ้าจะดูดาวให้ชัดเจน ควรเลือกดูในคืนใด ตอบตัวเลือกที่ 1 คืนเดือนมืดท้องฟ้าโปร่ง เพราะคืนเดือนมืดไม่มีแสงจันทร์รบกวนแสงดาว และฟ้าโปร่งไม่มีเมฆมาบดบังดวงดาว จึงมองเห็นดาวบนท้องฟ้าได้ชัดเจน ข้อ 3 มันเหมือนกับข้อ 2 เลย ไม่ต้อง ข้อที่ 4 เราจะมองเห็นดาวประกายพรึกในเวลาใด เช้ามืด เพราะดาวประกายพรึกและดาวประจำเมืองคือ ดาวศุกร์ในตอนค่ำดาวศุกร์ปรากฏบนท้องฟ้า เรียกว่าแต่ดาวประจำเมือง และตอนเช้าตรู่เรียกดาวศุกร์ว่าดาวประกายพรึก ข้อที่ 5 ข้อใดไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ดาว ตอบ ตัวเลือกที่ 3 ดวงจันทร์ เพราะในแผนที่ดาวไม่มีดวงจันทร์ใส่ไว้ ส่วนดาวฤกษ์ ดาวเหนือและทางช้างเผือกมีอยู่ในแผนที่ดาว ข้อที่ 6 จากภาพดวงอาทิตย์ในภาพอยู่ในตำแหน่งใด ตอบตัวเลือกที่ 1 มุมทิศ 270 องศาตะวันตก มุมเงย 45 องศา มุมเงย 45 องศา เพราะมุมทิศเป็นมุมในแนวราบ วัดจากทิศเหนือ 0 องศา ไปตามเส้นขอบฟ้าในทิศตามเข็มนาฬิกาไปยังทิศตะวันออก 90 องศา ทิศใต้ 180 องศา ทิศตะวันตก 270 องศา และกลับมาทิศเหนือ 360 องศา ส่วนมุมเงย เป็นมุมในแนวดิ่ง นับจากเส้นขอบฟ้า 0 องศา สูงขึ้นไปจนถึงจุดเหนือศีรษะ 90 องศา ดังนั้นมุมทิศจึงมีค่าระหว่าง 0 ถึง 90 องศา เมื่อมองดูตำแหน่งดวงอาทิตย์ในภาพ จะเห็นว่า ดวงอาทิตย์มีพิกัดขอบฟ้า มุมทิศ 270 องศา ตะวันตกมุมเงย 45 องศา ทั้งนี้ในการวัดระยะห่างของดาวบนท้องฟ้า จะเป็นระยะเชิงมุม